เอาการชกมวยนิดนึงชกชกชกนิดนึงชกนิดนึงชกนิดเออนี่
สวัสดีครับ สองฝั่งโขงเบกรุ๊ปครับ
วันนี้คู่เอกนะวันนี้ร้อยสามสิบสี่จุดห้าเหยียบตาชั่งเป็นไงเกินเท่าไหร่
เกินหนึ่งปอนด์ครับ
หนึ่งปอนด์เดี๋ยวก็ปุ๊บสักครึ่งชั่วโมงไม่ถึงมั่งยี่สิบนาทีก็ผ่านแล้ว
ใช่ครับ
นะเมื่อคืนไปกินอะไรไม่แน่นอนเราซ้อมอยู่ที่เอเปกรุ๊ปนะ
ครับ
กี่วันรอบนี้อะ
ก็เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเรามวยประเภทยังไงเข่ารู้ว่ายังไง
เข่าครับ
เห็นเด่นพยัคฆ์ไหมเขาสูงยาวเนี่ยเขาเป็นมวยยังไง
เห็นครับ
เห็นคลิปแล้วมีอะไรน่ากลัวมั้ง
ไม่มีครับ
ไม่มีของเรานี่ได้ได้ได้เปรียบอะไรเขามั่งนี่
ก็กระกระดูกมวยครับ
กระดูกมวยใช่ไหมอ่าแต่ว่าความสูงนี่น่าจะเสียเปรียบมั้ง
ครับ
อ่าเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบสี่ครับ ยี่สิบครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
แพ้แพ้มากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
ห้าครับ
ห้าไฟต์ติดแล้ววันนี้ร้อยสามสี่จุดห้าเคยชกไหม
เคยครับ
เคยแล้ววันนั้นก็ไม่ต้องคุมอะไรมากมาย
ครับผม
อ่าลูกหลานจากจังหวัด
หนองคายครับ
อ่ะฝากแฟนคลับแล้วนะ เจ เค สิบแปด ด้วยวันนี้คู่เอก
ฝากพี่น้องชาวหนองคายช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ เต็มที่ครับ
เต็มที่ โอเคเอาขอให้โชคดีน้องชายครับผม
ผมชื่อเดชพยัคฆ์เดชเพชรสีทองครับ
อ่าวันนี้เจอกับเอ่อสองวังโขงไม่เคยชกแน่นอน
ครับ ไม่เคยครับ
จริงๆค่ายนี้มันน่าจะเจอกันบ่อยนะ
ผมเคยเจอ
รู้
ผมเคยเจอคนในค่ายเขาทีหนึ่งครับ
ฮะ อ๋อวันนี้เป็นไงเห็นเห็นก็ไหมเขาเขามีอะไรลูกหนักแรงอะไรก็
ก็มีลูกบู๊ของเขาครับ แล้วก็มีเขา
อ๋อแต่เราก็ใส่ว่าได้ยาวได้สดกว่านะ
ครับผม
คือเราถือว่าร่างกายเราน่าจะดีกว่าเราซ้อมอยู่กับพี่เดชใช่ไหม
ครับผม
กี่วันรอบนี้อ่ะ
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ก็สบายสบายเราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่
หกสิบสี่หกสิบห้าครับ ปีนี้ผม ผม ผม ผมอายุสิบเจ็ดปีแล้วครับ
โอ้ยังอายุยังน้อยนะผลงานล่าสุดเป็นไงสามไฟต์เป็นไงบ้าง
ผม ผมมีชนะ มีชนะแสนเชิง อยู่ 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 อยู่ที่ฐานทัพครับ
อ่าแล้วก็อีกครั้งหนึ่งอะ
แล้วก็ชนะ แล้วก็ชนะพี่เสตูครับ
ล่าสุดนี่เหรอชนะที่ไหน
โอ้ ผมชนะอยู่อ้อมน้อย แล้วผมก็มาชนะน็อกพี่ มาชนะน็อกพี่ชามังกรครับ
อ๋อวันนั้นร้อยเท่าไหร่ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามหกครับ
แล้ววันนี้ร้อยสามสี่จุดห้าเคยชกไหม
เคยครับ
เคยแล้วนะไม่ก็ไม่ต้องคุมสบายสบายนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
ผมคนอุบลครับ
เอาฝากเลยฝากเชียร์หน่อยคู่เอกด้วย
ฝาก ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทำเต็มที่สุดครับ
โอเคนี่ครับขอบคุณมากครับน้องชายเนื้อตัวโอเคขอบคุณโชคดี